มันอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เราอยู่ตรงนี้กันใช่ไหม เราตบหน้ากันใช่ไหม น้องกันตบหน้าพ่อใช่ไหม ไอ้ตบหน้าพ่อใช่ไหม ตบหน้าพ่อใช่ไหมครับ น้องกันตบหน้าพ่อทำไมอะครับ ตบหน้าพ่อไหมครับ ไอ้อยากตบหน้าพ่อใช่ไหมครับ ไอ้ตบเลยครับ อยากตบตบเลยครับ ตบได้เลยครับ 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 ตบอีกทีครับ ตบไปเลย ตบอีกทีเอา เอาตะกุตุกตุกตุก ตบอีกทีครับ เอาน้องกันตบอีกทีครับ ตบอีกทีครับ ตบแล้วก็เดินไปเลยครับ ตบแล้วก็เดินไปเลยครับ เอาน้องกันตบหน้าพ่อนี่ ตบก็เดินไปเลยครับ ตบก็เดินไปเลย ตบก็เดินไปเลย ตบก็เดินไปอีกที ตบก็เดินไปอีกที พอแล้วมั้ง ตบก็เดินไปอีกที ตบไปอีกที พอแล้วล่ะ อ่ะพอแล้วล่ะ พอแล้วมั้ง ตบไปอีกที